สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม KwebS ครับ อยู่เกมเศรษฐี2อีกครั้งหนึ่งแต่อยู่กับเซตใหม่นะ ครั้งนี้ผมจะเอาเซตแลนด์มาร์กกลับมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าผมได้อัปเกรดเลเวลแล้วก็ดาวเนี่ยมาถึง 5 ดาวกันทุกตัวแล้วนะ เซตจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ มาเดี๋ยวผมเอาตัวเก่าผมออกก่อนนะ พวกนี้เอาออกหมดเลยครับ เอาออกให้หมดเลย นี่นะ จริงๆเนี่ยนิโคเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเซตที่ใช้ได้ในแลนด์มาร์กนะ แต่ว่าผมขาดอีกตัวหนึ่งถึงจะ3ดาวครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะไม่ใช้นะ จะใช้เป็นตัวหลักก็มีเฮอร์นันเดสครับ ตัวนี้นี่ต้องมีเลยนะ แล้วผมขึ้น 5 ดาวแล้วด้วย แล้วก็เวล 25 แล้วนะ ค่อยๆสะสมตังค์สะสมเศษมานะ ตัวที่2คือลีโอนาร์โดครับ 5 ดาวแล้วเหมือนกัน เวล 25 แล้วด้วย ตัวต่อไปผมจะใช้เป็นยุนอานะ เพราะได้ 5 ดาวแล้วเราก็มันช่วยในการเบิ้ลได้นะ เพราะว่าผมมองว่าเซตนี้เนี่ย มันใช้การ์ด rare ได้ทุกตัวก็จริง แต่ว่าอย่างน้อยก็มีเบิ้ลติดไปก็ดีครับ แต่ทุกคนน่าจะ หามันได้ง่ายมากกว่าเบียติเซ่ที่ผมมี 3 ดาวเนาะ ตัวสุดท้ายเนี่ยผมอัพซากุระไว้นะ แต่ว่าพอคิดไปคิดมาเนี่ย ถ้าสมมุติว่าผมใช้ซากุระเนี่ยเงินจะไม่พอครับ ผมก็เลยมองว่าผมจะไปใช้ตัวของโรนาแทน แต่โรนาเนี่ยผมยังอัพเวลไม่เต็มนะ แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ 5 ดาวแล้ว แล้วก็ผมเพิ่งสังเกตด้วยนะว่ายุนอาเนี่ยมันเปลี่ยนชื่อเป็นฮารุนะแล้วนะ แต่ทุกคนเห็นปะ มาดูกันในเกมกันดีกว่าครับว่าเซตนี้จะเป็นยังไงนะ จริงๆผมได้เกมหนึ่งก่อนหน้านี้ละ เป็นเกมที่ ก็ดูเป็นคอนเทนต์ได้ครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้โชว์ความเก่งของเซตนี้เท่าไหร่นะ ผมก็เลยมาเล่นต่อเรื่อยๆครับ เจอกับ Death Note เหรอ เมื่อกี้ผมดูแต้มเขาไม่ทันนะ แต่ก็ 3,000 กว่าใช่ไหม แวบๆ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเกมมันบั๊กๆค้างๆเนาะ เซิร์ฟหน่วงๆยังไงไม่รู้ฮะ หาห้องก็หลุด <laughs> เข้าเกมมาก็เหมือนกดไม่ค่อยไปอะไรเงี้ยนะ นะครับ ได้ 7 นะ เขาได้เริ่มก่อนครับ เขาได้ 10 โอ้ เขาเป็นสายเติมด้วยแฮะ แต่ว่า เติมนิดๆหน่อยๆเหรอ เติมแค่พอได้ตัวเหรอ ดังนั้นเราก็น่าจะยังพอสู้ได้นะ ก็อาจจะเหมือนตัวเก่งทั่วๆไปครับ มองว่ามันเป็นตัวเก่งตัวหนึ่งก็พออะไรอย่างนี้ เพราะว่า passive เขาก็จะไม่เยอะเนาะ จำนวนการใช้เขาก็จะใช้ได้แค่ไม่กี่ครั้งครับ เราได้ 5 มา แล้วเดี๋ยวเราทอย4ไหม ถ้าเขาไม่สร้างก่อนนะ
8.
โอเคครับ เดี๋ยวผมทอย4เนาะ
Your turn.
โอ้เขาสร้างหลังเล็กด้วยแฮะ
4.
มี7 ผมเข้าร้านค้าได้นะ
4. Your turn.
เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า เราได้การ์ดอะไร เราได้10ถึง12เหรอ
Jump.
งั้นผมลงตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยว10ถึง12ไปลาย4เนาะ
5.
ถ้าอย่างนี้ผมไป7แล้วกัน
Your turn.
ไป7ก่อนครับ
7.
ยังไม่อยากเสียตังค์ให้เขาเนาะ นี่ครับเซตแลนด์มาร์คมันจะเล่นเรื่อยๆแบบนี้นะ ส่วนใหญ่ก็ชิงความได้เปรียบตรงพื้นที่ครับ คล้ายๆกับเซตเล่นสีไอเซตเร็วเราแหละ แต่ว่าเราจะเอาชนะด้วยแต้มซะส่วนใหญ่นะ เวลาลีโอนาร์โดมาแบบนี้เราก็กดใช้ไปเลยครับ เราค่อยทอยนะ
12.
โอ้เราได้ double มาแบบนี้ก็ดีนะ คิดอยู่ว่าจะสร้างหลังเล็กหรือเปล่า แต่ว่าหลังใหญ่ไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมใช้ยุนอาเนาะ ใช้ยุนอาเบิ้ล12ไปก่อนเลยครับ
Double. 12.
แล้วก็ผมสร้างหลังใหญ่ คือที่คิดว่าจะสร้างหลังเล็กเนี่ย เพราะว่าเวลาเราใช้เออร์นันเดสใช่ไหม แล้วเราเลือกสร้างไอ้หลังเล็กกลายเป็นลายมาร์กเนี่ย มันจะคุ้มกว่าไง แล้วเดี๋ยวอันนี้ผมสร้างลาย3ไปดีกว่า มาทอยไปอีกครับ สร้างแลนด์มาร์ค3จุดแล้วนะ เห็นปะจุดที่เขาจะเล่นสีได้ก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะ ตอนนี้เหลือลาย4ครับที่เรายังไม่มีแลนด์มาร์คที่เขายังเล่นลายเล่นสีได้เนาะเนี่ยเซตนี้เบิ้ลมาทีเดียวนะ บวกกับยุนอาไปผมกดได้รัวๆเลยครับ skill
3.
แต่เพราะว่ามันเป็น5ดาวกันด้วยนะ ก็คือการเก็บชาร์จ skill มันน้อยลงนะครับ มันใช้ได้เร็วขึ้นอะไรอย่างงี้มาอีกผมก็กดอีกครับ กดก่อนทอยเสมอนะ จะได้ให้มันเก็บชาร์จใหม่ผมทอยเบิ้ล2ไปเลยฮะ
2. Fortune card.
โอ้ได้อัปเกรดอีกไปเราก็อัปเกรดไปอีกนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมทอยไปไหนดีอ่ะกดไปครับ 10 ถึง 12 แล้วกันเนาะ
Your turn.
กดโลนามาด้วยครับ เราเอาโลนามากันแอ คเนสนะ
Fortune card.
ตัวใหม่ อะเนาะ
Your turn. The card.
เหมือนที่มีคนทักในคอมเมนต์คลิปก่อนนะครับ
Double. 12.
ว่าต้องใช้ไหมอะไรเงี้ย
Your turn.
แต่จริงๆผมไม่ได้เอามาแค่กันแอคเนสนะ
3.
ผมเอามา ใช้แบบนี้มากกว่าครับ
Use a defense card. Using a defense card.
เพราะว่าเราไม่มีตัวทำตังเนาะ
Bought out a city.
ผมไม่มีนิโค3ดาวนะ ผมก็เลยเอา โลนาเนี่ยมาขโมยเมืองแบบนี้เอาฮะ เมื่อกี้ก็เหมือน โลนา1ตัวทำเงินไปให้เรา70ล้านเลยนะ
9.
อันนี้เขาน่าจะสร้างแลนด์มาร์กไหม เขาเลือกที่จะตัดแต้มเราแฮะ
How lucky! Your city's been bought out.
หรือไม่เขาก็เล็งจะมาที่ที่ เรายืนนะ
Your turn.
มีการ์ดทอยมาที่ที่เรายืน
10.
เพราะฉะนั้นผม10ไปเลยฮะ
Select an area. Landmark constructed.
สร้างไปเลย ขโมยไม่ได้นะ แต่ผมรู้สึกว่าเขาเล่นแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ จริงๆเขาใช้ยุนอาได้ครับ
Double. 2.
แต่เขาก็มีเบิ้ล2อยู่ในมือ โอเค อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่นะ ผมว่า
Fortune card.
สร้างลายสีใช่ไหม โอ้อย่างนี้ลายสีน่ากลัวนะ แต่ว่าไม่ทันแล้วครับ มาขู่เราตอนนี้ไม่ทันแล้วนะ เพราะว่าผมชนะได้แล้ว นอกจากเขาทอย3ซึ่งผมว่าเขาน่าจะกดยุนอาครับ เบิ้ล12ลาย4นะ ที่บอกว่าขู่เราไม่ทันเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าทุกคนไม่รู้ skill ของ Legendary ที่เขามีนะครับ เจ้าหนุ่มแว่นตัวที่3อ่ะ มันสามารถย้ายเมือง1เมืองของเขาไปที่ไหนก็ได้นะ ถ้าไปทับเมืองที่มีเมืองของเราอยู่เนี่ย
Double. 12.
มันก็จะทับทำลายทิ้งไปเลยนะ หมายถึงว่าทับไปเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเขาใช้หนุ่มแว่นตรงนี้ใช่ไหม เขาจะขู่เล่นลาย4เราได้ครับ แต่เขายังไม่มีทางชนะได้ไง เห็นไหม skill ของตัวมันนะ เพราะทุกคนถ้าลองคิดดูว่าถ้าเขาย้ายมาที่ลาย4ใช่ไหม แล้วเขามีเบิ้ล2เนี่ย มันไม่ทันครับ เพราะว่าเขาเบิ้ล2ไม่ได้แล้ว ยังไงเขาย้ายมาได้1อัน แล้วเขาก็ต้องไปที่อื่นก่อน1ครั้งนะ
Landmark constructed.
เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่เขาจะชนะได้ในเพนี้ครับ แต่เราชนะได้ในเพต่อไป มาเราดูกัน
6.
สร้างแลนด์มาร์กเนาะ นี่นะหนึ่งในความเก่งของเซตแลนด์มาร์กนะ
Landmark constructed. Your turn.
ในการเพิ่มแต้มครับ แล้วก็ในการที่ทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถ มาขัด เมืองเราได้นะ
Your turn.
เพราะว่าเมืองเราเป็นแลนด์มาร์คครับ
Double. 12.
ผมเบิ้ล12 ไปก่อนเป็น 15 ใช่ไหม แล้วผมก็เอ็มเดสมา ครับ
Your turn.
แล้วเราก็สร้างตรงไหนไปก็ได้นะ
Select an area.
ก็จะเป็น 16 ใช่ไหม
Landmark constructed.
แล้วเราก็ทอย 6 ครับ
Your turn. 6.
ได้มาอีก 2 แต้มนะ เป็น 18 พอดี โอเคครับ เนี่ย
<laughs> You're the best.
ความเก่งของเซตแลนด์มาครับ แต่ว่าเราได้เบิ้ลมาเสริมความเก่งด้วยนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเซตนี้เกมนี้นะ ก็เป็นเกมที่แสดงให้เห็นถึงความเก่งของเซตแลนด์มาร์คเกมหนึ่งเลยสำหรับผมนะ แต่ว่าเราก็โชคดีที่ได้เบิ้ลมาด้วยครับเซตแลนด์มาร์คเนี่ยถ้าสมมติว่าเล่นแล้วไม่ได้เบิ้ลเลย ก็อาจจะสู้กับความเบิ้ลหรือเซต combo ที่เป็นเซตผมเองก่อนเกมก่อนๆหน้านี้หลายๆคลิปได้เนาะ จะสู้ไม่ได้เลยครับ เพราะว่าถ้าทุกคนดูเนี่ยผมก็เอาชนะเซตแลนด์มาร์คมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าลองย้อนดูกันว่าผมเจอกับเซตอะไรบ้าง คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ กดติดตามให้กันนะ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามมาแล้วด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ